งั้นคำถามต่อไปนะคะก็คืออยากได้คำแนะนำสำหรับน้องหมาที่ทานยากโดยเฉพาะน้องหมาพันธุ์เล็กนะคะ
อืม
ก็อันนี้ บางทีเนี่ยเขา อาจจะเพิ่งรับมาเลี้ยงใหม่แล้วก็เป็นน้องหมาอายุน้อยๆเขายังไม่ได้เคยให้อาหารคนเลยนะคะแต่ว่าน้องหมามีปัญหาทานยากอันนี้กลุ่มหนึ่งกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ก็เลี้ยงมาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็เจอว่าให้นู้นอันนู้นสองวันก็เบื่อเปลี่ยนมาเป็นอาหารอันนี้สองวันก็เบื่อพี่บอยมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
อืม โอเค <laughs> คำถามนี้คิดเหมือนกัน น้องหมาทานยากครับปกติน้องหมาจะไม่ได้ทานยากด้วยตัวเอง
ค่ะ
สังเกตว่าน้องหมาทานยากเนี่ยจะอ้วน ซึ่งค้านกับความจริงเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ทานยากไม่ควรอ้วนเหมือนเราถ้าเราเราแบบอุ้ยเลือกกินอะไรเงี้ยเราจะไม่อ้วนเราโอ้นี่ก็กินอันนี้ก็ไม่กินอันนี้ก็ไม่กินแต่น้องหมาที่เลือกกินหรือทานยากมักจะอ้วนเพราะเขาเลือกกินของอร่อย
ค่ะ ย้อนแย้ง ค่ะ
แล้วน้องหมาน้องแมวอะครับเขาเรียกว่าใช้ชีวิตตามเงื่อนไขกันการเรียนรู้ตามเงื่อนไขว่า ถ้าฉันไม่กินไอ้ที่อร่อยน้อย
อืม
เจ้าของครับจะหาของที่อร่อยกว่ามาให้
ค่ะ
อ่าแล้วเมื่อไหร่ของที่ไอ้อร่อยกว่าน่ะเขาเริ่มเบื่อแล้ว แล้วเขาจะไม่กินเขาก็จะได้ของกินที่อร่อยกว่ากว่าอร่อยสุดๆไปเลยอย่างเงี้ยครับจะได้กินที่อร่อยอัพขึ้นไปอีกอันนี้มันก็เลยทำให้เกิดการเรียกว่าหัวหมอของน้องหมาครับเออเขาหัวหมออะว่า
อืม ค่ะ
ฉันฉันไม่กินดีกว่าเดี๋ยวฉันก็ได้กินของอร่อยซึ่งของอร่อยสำหรับน้องหมามักจะมีโปรตีนและไขมันสูง อ่านะครับก็ทำให้เขาอ้วนง่ายนะครับน้องแมวก็เช่นเดียวกันของที่โปรตีนสูงนะครับหอมๆเขาก็จะชอบกิน อีกอันนึงถ้าเป็นพันธุ์เล็กอะครับน้องหมาพันธุ์เล็กจะมีเซลล์ประสาทรับกลิ่นที่น้อยอาจจะปริมาณน้อยกว่าทำให้น้องหมาได้กลิ่นเอ่อเรียกว่าได้กลิ่นไม่ค่อยดีอ่าแต่ก็จริงๆแล้วก็ได้กลิ่นดีกว่าคนอยู่แล้วเนาะแต่ได้กลิ่นที่
อืม ค่ะ
ได้รับกลิ่นที่น้อยกว่าเทียบกับน้องหมาพันธุ์ใหญ่เช่นลาบราดอร์โกลเด้นหรือตัวใหญ่ๆที่เขามีเซลล์ประสาทรับกลิ่นที่เยอะๆเงี้ยอะไรก็อร่อยไปหมดหรือน้องบีเกิลสังเกตว่าน้องหมาที่ มักจะเป็นน้องหมาที่ได้รับการฝึกทหารหรือตรวจระเบิดตรวจสิ่งของพวกนี้เขาจะเป็นน้องหมาที่จมูกดีเพราะพอน้องหมาจมูกดีแสดงว่ากินเก่งกินง่าย พอกินเก่งกินง่ายก็เลยฝึกง่ายเพราะว่าการฝึกคือการให้ของกิน อ่าใช่ไหมดังนั้นแล้ว น้องหมาเหล่านี้ก็จะเป็นน้องหมาที่กินเก่งอะไรก็อร่อยไปหมดดังนั้นน้องหมาเหล่านี้ก็จะเสี่ยงต่อความอ้วน อย่าเพิ่งดีใจว่าเอ๊ะน้องหมาฉันได้กลิ่นไม่ค่อยดีจะไม่ไม่เสี่ยงไม่ใช่ ถ้าน้องหมาที่ได้กลิ่นไม่ดีแต่เราไปตามใจเขามากก็เสี่ยงกับความความอ้วนได้เหมือนกันเพราะเหมือนคนครับของคนอะไรที่เราชอบกินชานมไข่มุก ของทอดดังนั้นของมัน
อืม
ของที่มันเยอะๆของที่โปรตีนสูงๆจะเป็นจะเป็นสิ่งที่น้องหมาชอบมากน้องแมวชอบมาก นะครับ
แล้วเราทำไงดีอะคะพี่บอยถ้าเกิดสมมุติน้องมีปัญหาทานยากไปแล้วสมมุติเนี่ยนะวันเนี้ยเราตามใจจนเขาหัวหมอไปแล้วเรามีวิธีการแก้ไขปรับยังไงดีให้เขาเอ่อเลือกอาหารน้อยลง กินง่ายขึ้น
ก็ วิธีปรับข้อแรกเลยครับอันนี้ตั้งอยู่ในใจเราเลยคือต้องใจแข็ง
ค่ะ
ข้อสองคือต้องคุยกันให้เคลียร์ภายในครอบครัว หมายถึงว่าถ้าที่บ้านมีห้าคนก็ต้องบอกกันห้าคนครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเราตั้งใจอยู่คนเดียว สมมติตัวเราตั้งใจแต่คุณพ่อคุณแม่คุณยาย ไม่ตั้งไม่ตั้งใจกับเราอันนั้นก็จะล้มเหลวนะครับ พอทุกคนตั้งใจพร้อมกันได้แล้ว ทุกคนต้องทำใจและอดทน เพราะ เขาจะมาสะกิดขอจะงอแงไม่กินจะอะไรก็ตามทำให้เราใจอ่อนได้นะครับดังนั้นเราต้องอดทน
ค่ะ
ทีนี้ตัวที่เป็นเรียกว่าตัวช่วยเนาะก็คือการให้อาหารเดิมที่เขาชอบเนี่ยผสมไปก่อน
อืม
อ่าก็อาจจะผสมไปก่อนให้เขาได้ปรับตัวอันนี้คือวิธีซอฟต์
ค่ะ
อ่าวิธีซอฟต์เนาะแต่แนะนำว่าพอเรารู้ปริมาณแล้วสมมติว่านี่คืออาหารหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชามที่เขาต้องกิน เราอาจจะใส่อาหารเดิมไว้สัก สามในสี่อาหารใหม่ที่ไม่อร่อยที่น้องหมาไม่ชอบอ่ะคือมันอร่อยแต่น้องหมาไม่ชอบให้หนึ่งในสี่ สิ่งที่น้องหมาจะทำคือเขาจะกินสามในสี่
ค่ะ
แล้วเขาจะหนึ่งในสี่เนี่ยจะเหลือไว้
อืม
สิ่งที่เจ้าของโดยปกติทำก็คือไปเติมอาหารเดิมให้เขาจะได้อิ่มกลัวเขาไม่อิ่มเขากินเหลือ แต่จริงๆแล้วเราควรจะปล่อยไว้อย่างนั้นเลยครับกินหมดเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ค่ะ
แล้วทำอย่างนี้ประมาณสองวัน เท่ากับน้องหมาจะได้กินอาหารน้อยลงไปละสองวัน
อืม
อีกสองวันถัดมาก็เพิ่มเป็นครึ่งครึ่ง อย่างละห้าสิบ ห้าสิบ สิ่งน้องหมาส่วนหนึ่งจะทำก็คือกินแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งไม่กิน เราก็ไม่ต้องสนใจครับ เช่นเดียวกันพอจะเดาได้แล้วเนาะอีกสองวันถัดไปเราก็ใส่อาหารใหม่ เป็นสามในสี่อาหารเดิมเหลือแค่หนึ่งในสี่
อืม
ถ้าน้องหมาจะกินแค่หนึ่งในสี่เขาจะจะเริ่มไม่อิ่มแล้ว เขาก็จะหันมามองเจ้าอาหารที่รู้สึกว่าอร่อยน้อยกว่ามากขึ้น
ค่ะ
สุดสุดท้ายเราก็จะเปลี่ยนอาหารใหม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือวิธีที่ซอฟต์ที่สุดแต่ถ้าวิธีที่หักดิบ นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าต้องเป็นน้องหมาที่สุขภาพแข็งแรงน้องหมาที่สุขภาพแข็งแรงด้วยเนาะก็คือให้อาหารใหม่ไปเลย
อืม
อ่านะครับถ้าไม่กังวลเรื่องของท้องเสียแต่ก็จะย้อนกับ แย้งกับสิ่งที่บอกไปว่าน้องหมาน้องแมวมีโอกาสถ่ายเหลวได้มากกว่าแต่ว่าการถ่ายเหลวในเคสที่ น้องหมาน้องแมวแข็งแรงก็ไม่ได้ส่งผลเสียต่อสุขภาพเท่าไหร่นักนะครับ ก็สามารถหักดิบได้เลยนะครับหรือ ใช้ถ้าบ้านไหนให้เป็นโฮมคุกอ่าหรือให้เนื้อไก่ก็สามารถเอาอาหารเจ้าอาหารใหม่เนี่ยผสมกับเนื้อไก่นิดหน่อย บี้ให้มันมีกลิ่นเล็กน้อยก็สามารถทำได้มีหลายทริคมากเลยครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับ แต่ละบ้านแต่ละครอบครัวและแต่ละอาหารเดิมที่เคยให้อยู่ด้วยนะครับ
โอเค ได้
ครับผม
ทริคเยอะมากเลยนะคะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับใจเจ้าของอย่างเดียวเลยเนาะพี่บอย
อืม ใช่ใช่จริงครับ แนะนำเพิ่มเติมนิดนึงช่วงที่เปลี่ยนอาหารถ้าน้องหมาเลือกกิน ขอเพิ่มเติมว่างดขนม
อืมค่ะ
งดขนม และถ้า เขากินอาหารหมดค่อยให้ขนมนิดนึง
เหมือนเป็นรางวัล
เป็นรางวัลคำว่านิดนึงเนี่ย ต้องระบุด้วยว่านิดนึงแต่ละคนไม่เท่ากันนิดนึงบางคนอาจจะแค่นี้บางคนอาจจะแค่นี้บางคนอาจจะแค่นี้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งปกติขนมครับแนะนำว่าถ้าเราซื้อมาเป็นแท่งๆหรือเป็นอกไก่ชิ้นยาวๆให้ตัด เอาไว้ให้ชิ้นเท่ากับครึ่งเล็บนิ้วก้อยของเราอะฮะ
ซึ่งเล็บ
เพราะน้องหมาครับใช่ครับนิดเดียวแล้วให้กินเป็นรางวัลอาจจะหนึ่งหรือสองหรือสามชิ้นก็ได้เพราะน้องหมาเนี่ยสังเกตว่าเวลาให้ปุ๊บภายในครึ่งวินาทีหมด
ค่ะ
ดังนั้นน้องหมาจะยึด จะรู้สึกว่าได้กินหลายครั้งจะรู้สึกดีกว่าการที่ได้กินชิ้นยาวๆแค่ครั้งเดียว
อืม
นะครับดังนั้นให้กินหลายๆครั้งดีกว่าครับ
โอเคค่ะพี่บอย